เน สา สายัง โส สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมจะไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมออกมาจากเส้น อำเภอนามนมา อำเภอดอนจานแล้วก็ออกมาสู่ถนน สี่เลนนะครับถนนหมายเลขสิบสองเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารครับด้านหน้าคือไปมุกดาหารนะครับ พอออกมาจากทางแยกที่ออกมาจากอำเภอดอนจานผมก็ จะมุ่งหน้ามาทางมุกดาหารแล้วก็มายูเทิร์นนะครับแป๊บเดียวนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละ ก็จะถึงยูเทิร์นนี่ครับเราก็มายูเทิร์นครับ นี่นะครับ เราก็มายูเทิร์น กลับรถ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคันนี้ครับเห็นแล้วนะครับนู่น รูปเหมือน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ บ้านแกเปะน้อย อำเภอ เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ทางแยกที่ผมออกมานะครับรถคันขาวๆวิ่งไปฝั่งขวามือเราเนี่ยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ก็คือธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับรถจอดเต็มเลยนะครับพี่น้อง รถจอดเต็มเลย รถเยอะมากครับ ไปกาฬสินธุ์ตรงไปนะครับเดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถ ผมถ้าที่จอดรถนะครับ ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นที่ฝากนะครับคือถ้าเป็นที่ของชาวบ้านถ้าเราจะจอดเราต้องไปฝาก ค่าฝากสี่สิบบาทส่วนด้านในนู่นก็ จะเป็นที่จอดของวัดจอดฟรีนะครับส่วนทางด้านขวามือเราที่ ฝั่งทาง รูปเหมือนหลวงปู่นะครับก็จอดฟรีนะครับไม่มีเก็บแต่ว่าตรงบ้านหลังสีเทาๆนี้มีที่รับฝากรถนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ที่ตรงไหนว่าง อันนี้จอดตรงนี้ได้ไหม นี่จอดตรงนี้ดีกว่า ครับ นี่ครับจอดรถก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลยไปด้านหน้าไปอีกถ้าไม่มีที่จอดเราต้องไปจอดไกลไปนู่นอีกนะครับ ถ้าเราจะฝาก ที่ เขารับฝากรถอะครับเราก็ต้องเสียตังค์ฉะนั้นเราประหยัดเราจะ ไม่ต้องเสียตังค์เราก็จอดตามริมถนนเหมือนคนอื่นนี่แหละ ผมได้ที่จอดรถแล้วนะครับท่านผู้ชม เดินไกลหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าเราจะเสียเวลาไปหาที่จอดรถด้านหน้านะครับ นี่ครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา บ้านเกเปะ ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ รถจอดยาวเลยท่านผู้ชม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ของ เอกชนนะครับของชาวบ้านก็จะฝากสี่สิบบาทนะครับ ส่วนตรงศูนย์อาหารของฝากทางโน้น เราจะจอดฟรีนะครับ ริมถนนนี้ก็จอดฟรีครับ หาที่จอดได้เลยครับถ้าว่างก็จอดได้โอ้ตรงนี้ว่างที่หนึ่งแต่เราไม่ได้ขับรถมา เพราะว่า เอ่อกลัวพลาดเนาะจอดโน่นเลย ตรงยูเทิร์นนะครับ อันนี้ยูเทิร์นด้านหน้ารูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกับฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งกุฏิ ของหลวงปู่นะครับ รถเยอะมากท่านผู้ชมวันนี้ วันนี้วันที่สิบสอง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เวลาขณะนี้ก็ แปดโมง ครึ่งแล้วนะครับ หลวงปู่น่าจะลงมาแล้ว นะครับด้านในนะครับ นี่ครับ ตรงตรงฝั่งตรงกันข้ามกับลูกเหมือนของหลวงปู่นะครับก็จะเป็นที่ฝากรถของเอกชนนะครับ เป็นที่ของ ชาวบ้านที่เขาอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับรับฝากรถสี่สิบบาท นะครับนี่ แล้วก็ฝากตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านใน เนี่ยรถเยอะมากท่านผู้ชมทางนี้ก็เต็มหมดเลย ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านใน โอ้ประตูนี้ปิดนะครับ วันนี้ประตูนี้ปิด วันนี้ประตูนี้ปิดเพราะว่าด้านในจะเป็นโคลน ฝนตกนะครับมันจะเป็นโคลน ลอตเตอรี่ เราเดินด้านหน้าครับ ด้านหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ รถจอดเต็มหมดเลย เดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนมันก็จะเป็นโคลน เรามาทางที่ ถนนเทปูนจะได้ไม่ต้องเป็นโคลนนะครับ ก็คือตรงนี้แหละด้านหน้าศาลาเนี่ยครับ จะไม่เป็นโคลนไม่เป็นตม ลานจอดรถ เข้าด้านในนะครับนี่ เข้าด้านข้างแล้วจะอ้อมไปด้านหลังของ ธรรมอุทยานนะครับ จะเป็นลานจอดรถ ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำขัง นี่น้ำขัง ตกน้ำขัง แผงลอตเตอรี่ แผงลอตเตอรี่เยอะมากครับ คนส่วนใหญ่ก็คงไปรวมกันอยู่ด้านในหมดแล้วนะครับ ไปรวมอยู่ด้านในหมดแล้ว ปู่เวสสุวรรณครับ อันนี้ก็จะเป็น พญาสุวรรณนาคราชกับพญาสุกกนาคราชครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านในกันนะครับ คนเยอะมากท่านผู้ชม โอ้อันนี้ปิดทางนะครับ มีคนเข้า คนเยอะมากครับ
ปีนี้จะแปดสิบแล้วนะ
หลวงปู่ออกมาแล้วนะครับสาธ
เออถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นุย่าของเรา
สาธุสาธ
ถือว่าออกมาเพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเรานี่ครับนะจะได้
ุ
มีกำลังใจในการต่อสู้ในแต่ละวัน นะครับน้องก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อ เจ้าหน้าที่ที่ถือบาตรเดินไปเมื่อกี้มากลับกลับได้แล้วไม่เป็นไร หลวงปู่ออกมาแล้ว แล้วก็ นะ เออเอาขอให้เป็นสิ่งที่เป็นมงคล นะเราจะได้ เออ ขอให้พวกเราได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์หายเสนียดจันไร บางคนเปิดซิปรอแล้ว เปิดซิปกระเป๋ารอแล้ว <laughs> กลัวลืมเนาะอ่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยแบ่ง ศาสนานะครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยแบ่งเชื้อชาติ นะครับไม่ว่าจะอยู่ชาติไหนไม่ว่าจะอยู่